วันนี้วันนี้พี่ลีฟจะมาทำอะไรเหรอคะ ลูกอมยักษ์ใช่ไหมคะ อ้าวแล้วลูกอมยักษ์เมื่อกี้พี่ลีฟซื้อมาจากที่ไหนล่ะคะ
อาจารย์ค่ะ อาจารย์
ไหนเราไปแกะดูกันเลยไหมคะ โอเคเริ่มแกะดีเลย อืมเป็นยังไงนะ
แม่ค่ะ ไม่แกะไม่ได้เลย
แกะไม่ได้เลยเหรอคะ
ป๊าป๊า
จ๋า
ป๊าป๊าจ๋ามันแกะไม่ได้
แกะไม่ได้ใช่ไหมอืมโดเรมอนนี่แกะไม่ได้งั้นเอาไปให้หมีมีแกะให้เร็ว ไป
มันแล้ว
เดินไปหามีเร็วฟิลิป come here come here โอ้โหครับโอ้โหครับพร้อมที่จะรีวิวแล้วนะครับ
มันไม่กินข้าวอยู่ไง
แกะนะครับ
งั้นเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้เอาแกะไป
มันคืออะไรครับคุณบิลีฟ
มันต้องค่อยๆแกะนะ แป๊บนึงแม่หาที่แกะก่อน อย่างนี้อย่างนี้
อืมโดเรมอนมันเป็นอมยิ้มอัน อันบักใหญ่เลยใช่ไหมพี่ลีฟ
คืออะไรข้างในรีวิวยัง
มีมีแล้ว
รีวิวยังไง
รีวิวจริงเหรอยังไม่ได้รีวิวเลย
อันไหนกินได้ อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
โว้ก็ใหญ่มากเลยอ่ะ
มันไม่ตัด
โอ้โหนะครับโอ้โหนะครับตอนนี้ครับบิลีฟกำลังตื่นเต้นนะครับจะได้รีวิวของนะครับ
ตื่นเต้นทำไม So excited. Wow.
โอ้ อันใหญ่
โอ้โหมันคืออะไรเนี่ยโอ้โห
นี่
ไหนไหนเอาโชว์กล้องหน่อย
โอ้
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโอ้โห
เออ โอ้ย
ไหนโชว์กล้องหน่อยมันมีกี่อัน
โอ้ย
เล็บ
แม่ช่วยไหมมาแม่ช่วย
อุ้ย มันหลุดเลยอ่ะมันปิ้วปิ้วมาตรงนี้เลยอ่ะ
มันมีแกะไม่ได้ตรงนี้มันแกะยากพี่เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
ไหนมารีวิวซิ อืม
เก็บไม่ได้ป๊าป๊า
จ๋า
ป๊าป๊ามันเก็บไม่ได้อ่ะ ดูสิ
แกะไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะสิ
ป๊าป๊าเก็บให้หน่อยสิ ป๊าป๊าเปิดให้หน่อย ป๊าป๊าเปิดให้หน่อย
โอ้โหดูนะครับคุณผู้ชมดู
เอ้ยเก็บฟันกัน
โอ้ย ขอโทษดูนะครับคุณผู้ชมดูเนี่ยอมยิ้ม ดูนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับนี่ว้าวเดี๋ยวนั่งก่อนต้องดูโอ้โห
โอ้อร่อยอ่ะ
ชอบอันนี้ป้าป้า
ใช่ เขาชอบแบบนี้นะ มันมีสีอะไรบ้างรีวิวให้เขาดูบ้างสิ มันมีรสอะไรเนี่ยรสส้ม มารีวิวให้ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ
นี่ชอปเปอรี่
สตรอเบอรี่เหรอครับ
ใช่
ไหนบอกคุณผู้ชมสิครับ
พี่พิมต้องเอาให้ให้ iPad ดูต้องให้กล้องดู
ใช่เอาให้ iPad กับ
ถ่ายเก็บไว้ไงลูก
ให้กล้องดูด้วยนะ สวัสดีครับ เอ่อ คุณลูกค้าจะเอาอะไรดีเหรอครับ เอาอะไรดีเหรอ
เสียนี้
เอาสีอะไรเหรอครับ เอารสอะไรดีมีรสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสส้ม แล้วก็รสเอ่อแอปเปิลเขียวนะครับ แล้วก็รสองุ่นอ๋อคุณลูกค้าอยากได้รสองุ่นเหรอครับ หันหน้ามาทางนี้สิโห ดูนะครับนี่สีองุ่นนะครับ
ไม่ได้
ดาดาลาคุณลาลาคุณผู้ชมไปก่อน งั้นขอจบคลิปไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดอะไรพี่ลิฟ
อย่าลืมกด
กดติดตามยักไว้
กด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ
กด subscribe ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย